สวัสดีผู้ชมทุกคนด้วยครับ อยู่ผมภูมิวิเทพครับในเกมเอ่อ Hotline Miami ครับ part ที่สามครับมาต่อกันเลย เฮ้ย นี่เดฟนะ จากเอ่อ Miami Pest Control นะครับ เราต้องการนายลูกค้าของเราที่เอ่อตะวันตกเฉียงใต้เหรอ South เออตะวันตกเฉียงใต้ ถนนหมายเลขหนึ่งร้อยหนึ่งศูนย์สี่ มีปัญหา พยายามจัดการให้เร็วล่ะ เท่าที่นายจะทำได้ ใครบางคนจะไปทำความสะอาดหลังจากที่นายออกไปแล้ว make sure ว่าจะไม่รบกวนเพื่อนบ้าน คลิก โอเค let's go ฮ่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเต้าเต้าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเต้าเต้า chapter ที่สี่ full house เต็มบ้าน เต็มบ้าน เต็มเมืองเลย มาดิ เอ่อ walk fast เอานี่ดีกว่า Fist of Fury ครับหมัดเดียวรู้เรื่อง ไอ้เหี้ยมันออกมาอีกแล้วว่ะทำไมมันชอบมันชอบมาอยู่รวมกันวะ อุ๊ย อือหือ มามามาผมว่าผมเก่งอยู่ ผมอัปเกรดขึ้นไปแล้ว อัปเกรดไปอีกขั้น ปืนไม่น่าเหมาะ อันนี้ ใช้อาวุธอันนี้ดีกว่า อือหือ ไอสัตว์ใช้ melee กูแตก ไอ้สัสใช้ melee แตก เฮ้ยดาบคาตานะไม่เอา ปืนดีกว่าโอเค โอเค ตั้งสติ ตั้งสติก่อนสตาร์ทอุ้ย อือหือ ไอ้เหี้ยนี่ไง full house เต็มบ้านเลยมึง ไอ้สัตว์อืมเออ ปืนยี่สิบสี่นัดมา โอเค โอเค ผมได้เทคนิคแล้ว เออ หักคอมัน ฝน เสียงฝนอาจจะเข้านะ เพราะว่าตอนนี้ฝนตก อืม ใครยังไม่ตายวะโอ้นั่นไงหนึ่ง เคลียร์ก่อน เรียบร้อย โอ้ด้วยความเร็วว่ะ หาปืนนี่ยังใช้งานได้ก่อน โอเค เยี่ยวอยู่หนึ่ง ข้างในมีหนึ่ง มีสอง สาม สี่ อุ๊ย อือหือ สัตว์ เขียนไหม ปึ๊บปึ๊บ หลบ เล็ง ยิง ยิงอัดเข้าไป อัดเข้าไป <laughs> โอ้ย หนอพี่น้อง ยี่กว่าพวกมันจะมาถึงกันไอ้สัตว์ เออ มันมาช้า ผมจะกาดยิงเข้าไปนะ <laughs> เหี้ย แม่หมามอน โอเค เชือดคอ เสร็จ อืม มีตัวใหญ่วะ ไม่มี มีหนึ่งตัวนั่งอยู่ตรงโซฟา ปามีดเข้าไปสวย ปึ๊บ อ่ะ เสร็จกูไอ้เปรต ผ่านอย่างง่ายได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Let's go let's go ไปด้วยความเร็วสูง พอเล่นนานๆก็ อย่างที่บอกอะมันง่ายขึ้นอะ ผมรู้สึกผมเก่งขึ้น เก่งขึ้นแบบมากๆเลย เฮ้ยหน้ากากใหม่เดนิส หน้ากากหมาป่าซ่า อาวุธใหม่ แมกนัม ว้าว that's pretty good สวัสดีตอนเย็น เป็นไงบ้าง นายดูเศร้าๆนะ อะไรทำให้นายกังวลหรือเปล่า ช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบเนี้ย ที่เราอยู่กันตอนเนี้ยนะ ฉันรู้ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคน ไม่ค่อยมีลูกค้ามาเลย บางทีพวกเขาอาจจะสูญเสียรสชาติของพิซซ่าไปแล้วก็ได้ บางทีมันถึงเวลาที่จะต้องปิดร้านนี้แล้วล่ะ ยังไงก็เหอะ ได้ ได้ออเดอร์ของนายแล้ว ตรงเนี้ย ดูแลด้วยเหรอ Take care now Take care now ไม่ใช่ว่าไม่น่าใช่คำว่าดูแลนะ น่าจะเอาไปดิ เอาไปเลย เอาไปได้เลย สิบสาม พฤษภานะครับ หนึ่งเก้าแปดเก้า ไมอามี่ ฟลอริดาซ่า เช่นเดิม กับ แจ็คเก็ตซ่า รับงานต่อ ไฮ นี่ดอน จาก เอ่อ โรงแรมบลู เราต้องการคุณในคืนนี้ แผนกต้อนรับของเราเนี่ยกลับบ้านเพราะว่ามีปัญหา เอ่อ ด้านปวดท้องนะครับ มีปวดท้อง แล้วพวกเราเนี่ยก็มีแขก วี ไอ พี ที่มาอยู่กับพวกเราด้วยคืนนี้ Make sure ว่าคุณเนี่ยจะให้พวกเขาเนี่ยได้พักผ่อนอย่างยอดเยี่ยม Now get going ไปได้แล้ว โอเค ไปดูแลแขกของเรากันดีกว่าครับ แขก วี ไอ พี ครับ ต้องดูแลให้อย่างยอดเยี่ยม What the fuck? Who the fuck are you ฮะ ช่างมันไปกันเถอะครับ Six chapter clean hit ทำความสะอาดอย่างตรงจุด หน้ากาก เฮ้ย Start with knife มีดมาดิ เอาไอ้เชี่ยปืนแม่งเต็มเลยแล้วกูจะเอามีดมาทำหอกอะไรเนี่ย โอ้โห เปิดประตูล่อมันออกมาได้ปะวะ โอเค เข้าไปผมจะยิงก่อนนะครับ เฮ้ย โอ้โห ตัดยังไงวะน่ะ มันเยอะเกินนะลูกพี่ เยอะเกินนะลูกพี่ โอเค ฮะไอ้พวกนั้นไม่ออกมาด้วยเหรอ โอ้ ไอ้ที่กระสุนหมด มันยิงทะลุไอ้ตรง reception ได้นะ ต้องวิ่งด้วยความเร็วแล้วเอาปืนมา เหลือกี่ตัววะเหลือหนึ่ง มาจังวะ ทำไม stage ไม่เคลียร์ อ๋อ ต้องยิงพวกนี้ด้วยเออเนี่ย เนี่ยแผนกแขก วี ไอ พี เหรอ ยูซี่ไปดิ นี่ไงแขก วี ไอ พี เหรอ Let's go ขึ้นลิฟต์ โอ้โห โอ้ อ๋อ นี่ทางนี้ไปได้เหรอ เปิดหน้าต่าง กระดึบไปเรื่อยๆ เชื่อพนักงานทำความสะอาดนี่ไง บาโคนี่ เข้าทางระเบียง เฮ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย เจ๋งว่ะ ไอ้เหี้ย มันยิงทะลุไม่ได้เนี่ย What the fuck man มุดใหม่ เออ โอเค ได้ปืนมาแล้ว กระจกกันกระสุนในสัตว์ อุ้ย ทะลุหน้าต่างได้ปะวะ ชี้กระสุนหมด เฮ้ย ไอ้ขี้กระสุนหมด ไอ้ซาด อืม อย่ามามัวเออเลยเหอะโอ้โห ไอ้ขี้มันบุกทางข้างหน้าได้ปะวะ ข้างหน้ามีสองตัวใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ก็ลองยิงไป ยิงแบบสุ่มๆไป อ่า รู้วิธีแล้ว หมดแล้ว เพราะว่าอีกสี่ตัวอยู่ข้างใน แล้วก็ตัวสุดท้ายอยู่ข้างใน ข้างในสุดอีกทีนึง เปิดประตู มันเปิดประตูยังไงวะเนี่ย อ๋อ หนึ่ง เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งกูจะผ่านดีๆอยู่แล้ว ลูกพี่ เสร็จกูไอ้สัตว์ อู้ อ่ะ ไอ้นี่ก็เสร็จกูเหมือนกัน ต่อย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  เอา ต้องใช้ปืนอีก คลีนฮิตเหรอ ทำความสะอาดอย่างตรงจุด เอาดิ เตรียมปืนไว้ด้วยครับ เผื่อว่าข้างล่างแม่งจะเอาคนมาเพิ่มทัพอีก เดี๋ยวสู้ไม่ได้กูแตก ไม่มี โอ้ กลับบ้านอย่างสบายใจเฉิบ Let's go เกรด B หน้ากากใหม่ จอร์จ เชียหน้ากากยีราฟ มาชิตี้ มาชิเต โอ้ ร้านวิดีโอเทป เฮ้ พวก ฉันดีใจที่ได้เจอนายนะ ได้ตามข่าวบ้างไหมอะ เกี่ยวกับการฆาตกรรม มันเป็นความลับนะ อย่าไปบอกคนอื่นล่ะ แต่ฉันมีเพื่อนที่ทำงานอยู่ในกรมตำรวจ เขาบอกฉันว่ามันมีข่าวลือ There's a rumor going around มีข่าวลือแพร่สะพัด There could be more than one มันอาจจะมีมากกว่าหนึ่งนะ อาจจะมีเป็นโหลเลย กลุ่มของคนที่สวมใส่หน้ากากแล้วก็ฆ่าพวกรัสเซีย มันเหมือนกับมาจากหนังอะไรอย่างนั้นเลยใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่า is fascinating ไม่รู้แปลว่าอะไรนะ right ใช่ไหม โอเค งั้นก็แค่หยิบหนังอะไรก็ตามที่นายอยากจะดูเอาไปเถอะ มันอยู่บนบ้านอะ นั่นแหละสิ่งที่เพื่อนให้กัน They were the friend are for เอาหนังมา กลับบ้านนอน ยี่สิบสามพฤษภาหนึ่งเก้าแปดเก้า again again แล้วผู้หญิงคนนั้นก็มาอยู่ที่นี่นะครับ นอนโซฟา นี่แฮร์รี่ จากเอ่อบริษัทการจัดการป่าวะ เรามีปัญหา มีความยุ่งเหยิงใหญ่ๆเลย อยู่ที่คอนโดหมายเลข เอ่อ ออนหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ หนึ่งสองสอง One of resident water pipe burst อ๋อ ท่อระเบิด เปียกไปเปียกรอบๆไปหมดเลยอะ ตึกทั้งตึกเนี่ยกำลังจะจมแล้ว หวังว่านายเนี่ยจะสามารถที่จะจัดการกับไอ้สิ่งนี้ได้นะ Don't go easy on the mob. Don't go easy on the mob. ไอ้เชี่ย what the fuck โอเค ไปด้วยความเร็วแสงครับ chapter ที่เจ็ดเพื่อนบ้าน neighbors neighbors หน้ากากใหม่ นี่ไงจอร์จ look further มองไกลขึ้นนะ ไม่เห็นมันจะมองไกลขึ้นยังไงเลย โอเค หนึ่งคนเชี่ยหน้ากากมันโคตรไร้ประโยชน์เลยสัส restart นี่ว่า walk fast What the fuck ไม่กี่ตัววะ หนึ่ง สอง โอ้โห สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ดแปดคนอะเยอะอยู่ อืม อุ๊ย เฮีย อ่ะ รู้วิธีละ รอดมา รอมาฆ่า ไอ้เหี้ยมันมึงดำแล้วมึงยังอึดอีก ไอ้สัส ผมไม่ได้เหยียดสีผิวนะครับ พูดตามที่เกมมันเห็น ไอ้ที่มันก็เหยียดสีผิวดีกว่า What the fuck อืม อืม ตายซะไอ้เปรต มีคนอยู่นั่นปะวะ มีเหลืออีกสามคน ตัวหนึ่งในห้อง เอาไอ้ชี้นี่ก่อนเลย เฮ้ย ประตูเซฟชีวิตเหรอ Let's go let's go เหี้ยคอนโดมันมีกี่ชั้นไม่เรียกคอนโดเนี่ย โอเค โอ้ยเหี้ยมืดดีอะตัวหนึ่งอยู่ในห้องเอาไอ้ตัวนี้ก่อน เฮ้ยแต่ตัวนี้มันไม่มีประตูนี่หว่า อืม เออ Holy shit เหี้ย หนึ่ง Shit ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ไม่ก็มีไอ้เหี้ยมืดอีกตัวหนึ่งไอ้สัตว์แล้วมันออกมามันก็ มันต้องโดนลูกซองยิงไงไอ้ตัวเหี้ยเนี่ย โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรยากเลย โอ้โหพ่อมีกี่ชั้นวะเนี่ย เหี้ยหนึ่งสองสามสี่โอเค ประตูเปิดอ๋อมุมนี้ สัตว์ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ เออ มีพี่มืดด้วยเหรอตัวหนึ่ง โอ้อยู่ตรงนู้น อ๋อไอสัตว์เสือกรู้มากอีกนะมึงอ่ะไอ้เหี้ย ฆ่าไอ้ชิ้นนี้ก่อนอืม หนึ่งตัวตรงนั้น โอ้ เอากระสุนมาเยอะๆนะ โอเคยี่สิบสี่นัด let's go โอเคชั้นสุดท้าย nice หนึ่งสอง หมาตัวดึงคนอีกโอ้ยเชี่ยมือเดียว หนึ่ง แพ้แล้วเมื่อกี้เอ่อมีคนเข้ามาในห้องนะครับ <laughs> โทรศัพท์ดัง มีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อย เรามีการโทรแกล้งมาจากเอ่อบริษัท การโทรนะครับ ทำไมนายไม่ไปที่นั่นแล้วก็ไปดูล่ะ ถ้านายสามารถไปได้นะ คุยอย่างมีเหตุผลกับเขาล่ะ นายรู้ที่ฉันหมายถึงใช่ไหม สามสี่สอง อ่าตะวันตกเฉียงเหนือ ไปที่นั่น เดี๋ยวนี้เลย For it for it what the fuck is that mean โอเค มีการโทรแกล้งมาจากบริษัทโทรคุยนะครับ เราต้องไปเช็ค นี่ไงโฟนหนม what the fuck is this shit โอ้ หุย ไอ้ที่ตัวขาดครึ่งเลย what the fuck โอ้ เหี้ย เราไปเรากำลังจะไปเจอใครวะเนี่ย ไม่ก๊อปอะไรวะโหคนตายเกิดเลย อ๋อนี่ไงตัวการกูเจอละ มันเป็นใครวะเนี่ย โหแล้วคนตายโคตรเยอะเลย Who the fuck are you bitch โฝนหม แกตายเอ้าอะไรอะไรมาดิเอ้ย ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย ต้องเอาไม้กอล์ฟอ่ะผมจะไปเอาไม้กอล์ฟนะ เฮ้ย มามามา มา What the fuck is this shit ชึบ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 ฟึบหนึ่ง ลบไปหนึ่งสเต็ปฟึบสองไอ้เหี้ยเอ้ย ชิปหลบไม่ก๊อปไม่ก๊อปเฮ้ย ไอ้สัส หลบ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  ไม่ก๊อปไม่ก๊อป เว้ยเว้ยเว้ย ทำไมน้องรับงับพี่ หลบจากมุมเหนือหลบจากมุมเหนือ อู้ ชิปหลบหลบหลบจุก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 เฮ้ย อ่ากูรู้แล้วเสร็จกูสัตว์ซ้ำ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 ไอ้ที่ซ้ำไม่ได้ สัตว์กูนึกว่าซ้ำได้ฮะ โอเคได้ไม้ไม้ก๊อปมาละเฮ้ยหลบหลบหลบอ่าป่ามิดป่ามิดป่ามิด ไอ้ เหี้ย ไอ้ เอ้ย หลบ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  หลบ นี่ไง น่าจะต้องแบบ ไปทีละ step ป่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงไอ้มึง โหดเกินน่ะ ลูกพ่อ เก็บ อย่าอุ้ยจะ ยากจังวะ อย่า อย่าเข้ามาใกล้พี่อย่านะ นี่ไงเก็บ เก็บมึงก็โดนกูมึงเก็บอะไอ้ห่า ไอ้มึงเข้า ฟึบฟึบหลบหนึ่ง step ฟึบฟึบสอง step กูจุกเล่นรอบห้องเลยแล้วกัน ชึบหลบได้ เด็ดมาดีมึงเด็ดมาดีไอ้ห่า อย่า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  อย่าอย่าอย่า กูรอบห้องอะ step รอบห้องอะ นั่นไงอ่ะมึงเสร็จกูเฮ้ย ไอ้เย็ดเข้เอ้ย เชี่ยมันยากจังวะ ตายไส้ควาย เออเป็นไปไม่ได้ ฉันจบอย่างนี้ไม่ได้ ไม่ใช่แบบนี้ เกือบแล้วแท้ๆเกือบเฮียอะไรไอ้ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย ใครวะเนี่ย พนักงานนำเต้นแอโรบิกไอสัตว์ มึง มึง ตายซะไอ้เฮีย แม่งมึงไอสัตว์ โคตรยากเลย แม่ แม่ โอเค กลับบ้านเราครับ รักรออยู่ เกรด บี หน้ากากใหม่ เท็ด ไอ้เหี้ยหน้ากากหมา อาวุธใหม่ กระป๋องเบียร์ว่ะ โอเค ยินดีต้อนรับกลับครับ คืนนี้เป็นไงบ้าง นายดูไม่ค่อยมีความสุขเลยนะ เดี๋ยว ฉันก็ ไม่รู้สึกดีเหมือนกันน่ะ บางอย่าง something in the air อ๋อ มันมีบางอย่างที่พูดออกมาไม่ได้อะ ไม่รู้สิ ฉันก็แค่ มีความรู้สึกแย่ๆ เหมือนกับ เหมือนกับ บางอย่างที่เลวร้ายเกิดขึ้นในคืนนี้ ฉันไม่ได้รู้สึกแบบนี้มาตั้งแต่ซานฟรานซิสโกแล้ว ฉันไม่ชอบเลย ไม่สักนิด แล้ว จะ how about drink? It's on me. It's on me. อ๋อ นี่ไง ไป กลับบ้านเราครับ ดักเราอยู่ เฮ้ย ยากลำบาก ฝนก็ตก ฟ้าก็ร้อง Part สาม Visitations การเยี่ยม การพบ การพบปะมาแล้วนี่ไง So you came back. โอ้ นายกลับมาแล้ว รู้สึกยังไงบ้างล่ะ นายดูป่วยนะ บางทีนายควรจะไปหาแพทย์ ฉันบอกแกให้ไม่ให้กลับมาที่นี่แล้วไง ฉันเห็นแล้วว่าคำพูดของฉันเนี่ยไม่ได้สำคัญอะไรกับแกเลย ถ้าหากแกยังจะกลับมาที่นี่อีก งั้นฉันจะเป็นคนออกไปเอง ได้กลับไปคิดเกี่ยวกับเรื่องที่ฉันถามนายครั้งล่าสุดไหม ฉันไม่ได้อยู่ที่นี่เพื่อให้คำตอบอะไรกับนายอะไรทั้งนั้น คำถามทั้งหมดที่ฉันได้เสนอให้กับคนแบบนาย ถ้าหากนายไม่ค่อยรู้สึกไม่ดี บางทีนายควรพักนะ บางทีการทำอะไรได้ดี Some things work out best when you don't try so hard บางอย่างจะทำได้ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ถ้าหากนายไม่พยายามมากเกินไป ไม่สำคัญหรอกว่านายเป็นใคร Bearing too much weight แปลว่าอะไรวะเนี่ย Eventually lead to the collapse of everything. ครั้งต่อไปที่พวกเราพบกันจะเป็นครั้งสุดท้าย ฉันเห็นมันในตาของนาย ก่อนที่เราจะไป ฉันจะทิ้ง I will leave with three prediction prediction แปลผมไม่รู้นะแปลว่าอะไร ใครบางคนที่นายรู้อาจจะไม่ใช่คนที่นายรู้ คนที่นายรู้ว่าเขาเป็น บางอย่างกำลังจะเอา taken from you บางอย่างจะถูกพรากไปจากนาย มิถุนายนวันที่ ยี่สิบเอ็ด นายจะตื่นขึ้นมาในบ้านหลังใหญ่ นั่นแหละทั้งหมด อะไรวะเนี่ย ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หนึ่งเก้าแปดเก้า โอเค ขอตัด part ที่สามมาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกัน part หน้าครับสำหรับ Hotline Miami ซ่าลาไปก่อน สวัสดีครับ